สวัสดีจ้า มื้อนี้ตำหมูตกครกว่าซั่นว่ะเฮ็ดครั้งแรกเด้จ้าใส่ข้าวโพดมีหยังใส่นั่นล่ะมีได้ได้บักลิ้นฟ้านำมาแซ่บๆนำกันเลยจ้าหมูตกครกครั้งแรก ลองซิมมึงก่อน อืม อืม แซ่บเลย อืมค่ะ บักลิ้นฟ้าเด้ข้อยบ่เคยกินเลยครั้งแรก โอ้ ลองซิมมึงดู เป็นไง แค่กินนี่ก็แบบ อืม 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 ได้อยู่